ผมกำลังพย อะไรนี่ มัน ผมพยายามหาคลิปผีนะแต่ทำไมผมเจอคลิปพวกนี้วะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตแล้วก็ <coughs> ลาเที่ยวทำงานงั้นหรือ <laughs> โอเควันนี้เราจะหาคลิปผีมาดูกันนะครับและก็ดูว่ามันจริงหรือมันเฟกโอ้โหเปิดหัวมาก็นายมิสซี่วิดีโอ โอ้โหแล้วเพลงคลิปผีมามันต้องเพลงนี้ตลอดเลยวะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ โอเคอ่ะอันนี้ผมรู้มันมีตะข่าย อืมมันมีตะข่าย แต่อันแรกไม่รู้อันแรกคืออะไร ตรงนี้น้ำมันตื้นเหรอดูจากสีน้ำนะครับฝั่งนู้นจะสีเข้ม หรือเปล่าใครคิดยังไงคอมเมนต์นะ แต่อันนี้แปลกจริง อืมอันนี้ตะข่ายพูดพูดกันไปแล้วนะครับมีตะข่าย อันนี้น้ำตื้น น่าจะนะ โอ้อันนี้ผมเคยเห็น ว่าจะหาคลิปผีดูนะครับแต่รู้สึกว่าจะได้ดูคลิปงงๆซะงั้น อืม เฮ้ย ผมว่าน้ำมันตื้นว่ะ หมามันจะวิ่งบนน้ำได้งั้นเหรอ อ่าอันนี้ เหมือนจะมีแร่พลาสติกคลุมไว้ไม่สิไม่สิ มันจะเป็นของเหลวบางอย่างนะครับที่แบบยิ่งต่อยยิ่งแข็งแต่ถ้ายิ่งค่อยๆมันจะนุ่มหรือเปล่าวะ ผมจำไม่ค่อยได้ น่าจะใช่นะ อ่าอันนี้ผมว่า น้ำแข็ง อืมไปไกลๆเริ่มเห็นนะโอ้ อันนี้น้ำมันไหล อืมแล้วเขาก็ดักจับปลาอันนี้เห็นบ่อยละ ถ้าดูเผินๆนะครับมันจะเหมือน เหมือนพี่แกวิ่งบนน้ำอ่ะไม่ใช่วิ่งดิยืนบนน้ำแล้วก็ถลายไป <laughs> แบบนี้ ไม่เห็นผีเลยสักอันน่าจะเป็นคลิปงงๆแล้วล่ะแบบนี้ อืม ตะกี้ลูกบาสมันระเบิดนะครับ เพราะว่าในคอมเมนต์มีแต่คุณเมนต์ว่าอันแรกคืออะไรอันแรกคืออะไร แล้วไอ้ขอโทษที่สบตาคุณนี่มันคืออะไร อันแรกมีอันแรกหลังคามีคนยืนดูไหน ลูกบาสมันระเบิดเฉยๆ โอเค ลูกบาสมันระเบิด อ่า อันนี้ก็ลูกบาสระเบิดเหมือนกันนะครับ แต่เข้าเบ้าหน้าแล้วก็ไปครอบหัว อืม นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีคนเก็บให้ พูดว่าคนก็ไม่ใช่สิ โอ้ย อันนี้ขนลุกว่ะ โอ้ย ตะกี้ตัดต่อชัวร์แล้วก็ ถ้าในคลิปจริงมันจะไม่มีหน้าโผล่นะครับ แล้วก็มันจะฉาง่ายมาก อืม มีอะไรแปลก เออแขนยาวเหรอ เฮ้ย ขนลุกอยู่ อ่า รู้แหละว่ามันเป็นกลิชของกล้องนะครับ อืม เป็นมันบั๊กอะไรแบบนี้ แต่มันก็น่ากลัวนะ แล้วอันนี้คือ อืม ผู้หญิงวิ่งตะกี้กับอันนี้ตัดต่อ ไม่เจอผีนะครับ แต่งง งงกับคลิป เออเอาลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ มันเฮอคราวนี้เป็น horror video ซะแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่คลิปผีละ มันเกิดอะไรขึ้น เออหมากัดขาตัวเอง ตกลงนี่ช่องผีจริงบอกวะเนี่ย เออ อ่านี่คลิปโอ้ยน้ำท่วมแบบนี้ โอ้โห เฮ้ยแล้วมาอย่างนี้เลยเหรอ แบบนี้ก็มาเร็วเกินนะ โอเค เจอคลิปผีสักที หืม อืม ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นคลิปที่แบบว่าคนในกระจกอะไม่ทำตามเรานะ แต่อันนี้ขนลุกอะได้อยู่ได้อยู่ รู้ว่าตัดต่อแหละแต่ขนลุก เฮ้ย อันนี้น่าจะหนังสั้นนะ เฮ้ยขนลุกว่ะเฮ้ย รู้รู้รู้ว่าเฟกแหละแต่ขนลุก อืมอืม เนี่ยกว่าจะเจอคลิปผีจริงๆ อันนี้น่าจะคนโรคจิตนะครับ ไม่น่าจะใช่ผีละ ฟึบ แล้วโดนคุมอะไรบางอย่างใช่ไหม ไม่ใช่แฮะ เดี๋ยวนี้ประสิทธิภาพการเดาของผมมันลดลงเหรอ อะไรก่อน อ๋อ ผมก็นึกว่าผ้าจะแบบหลุดแล้วก็ไปคุมปึ๊บ แล้วก็มีอะไรอยู่ข้างในผ้าไม่ใช่ มีตัวอะไรแอบดูอยู่ไม่รู้ เอามิสเตอรี่วิดีโออีกแล้ว โอเค เอ่อ มึงมาแบบ Doctor Strange เลย โอเค ยังไงก็ตัดต่อ
Get the
โอ้
God. There is kids in here, girl. Get
โอ้ยงงเว้ยขนลุก มีคอมเมนต์ขอโทษที่สบตาคุณอีกแล้ว
out of here.
อืม ผมกำลังพยะ อะไรนี่ มัน ผมพยายามหาคลิปผีนะ แต่ทำไมผมเจอคลิปพวกนี้วะ โอเค คนอ้าปากเฉยๆนี่นะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีกุลีนะ จำสแก่สงาน อันนี้ผมว่าน่าจะเหนื่อยนะครับ อืม หรือเปล่า หรืออาจจะป่วยเป็นอะไรบางอย่าง แต่ผมว่าน่าจะเหนื่อย ผมว่าผมมาผิดช่องว่ะ ว่าจะหาคลิปผี แต่เจอแต่คลิปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ไม่เป็นไร สนุกไปอีกแบบ แล้วมันติดลมมาก
Is that a zit?
อืม ไม่ต้องจับผิดอะยังไงก็ปลอมตะกี้ อันนี้ก็ปลอม อ่ะ เฟรมสุดท้ายที่หมามันขยับนะครับ มันจะงึกนิดนึง อืม เอาเป่ายิงฉุบ อ่าฮะ อืม นั่นไง อืม อืม อืมฮึ โอเคนะครับ ก็ดูเอาเพลินๆนะครับ อ่า มีคอมเมนต์บอกว่าตัดต่อโคตรเนียน ใช่นะครับ <laughs> ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก เราเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ บ๊ายบาย